สวัสดีครับ พบกับ Shopchilchil อีกเช่นเคยครับ อี พี นี้ เดี๋ยวเรามาแกะสินค้าราคา หนึ่ง บาทชิ้นของวันนี้กัน ก็คือคอนเซปต์ของเราก็ย้ำว่าเป็นสินค้าราคา หนึ่ง บาทนะครับ หนึ่ง ราคาราคาถูกดีกว่าเน้นว่าเป็นราคาถูก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นราคา หนึ่ง บาท ซึ่งแต่ละ อี พี ผมจะได้ สินค้าใดมา เอาตัดเข้าไปแล้วอะไรวะเนี่ย อ๋อ โดนกล่องไม่เป็นไรครับ นึกว่าตัดเข้า เนื้อไปแล้ว โอเค ของวันนี้เป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ เป็น Data Cable เป็นสายชาร์จหัว หก แอมป์ Output หก แอมป์ เป็น Type C นี่ราคาเส้นละ หนึ่ง บาท ความยาว ความยาว ก็ ประมาณ ประมาณเมตรหนึ่งได้ครับ น่าจะถึงเมตร เพราะว่ามันสุดตั้งแต่กึ่งกลางหน้าอกจนสุดปลายนิ้วพอดี ก็ประมาณเมตรหนึ่งโดยประมาณ ก็ถือว่าความยาวใช้ได้ แต่คุณภาพเป็นอย่างไรต้องลองไปใช้ดูครับ ก็เน้นย้ำนะครับว่าช่องเราจะรีวิวสินค้าราคา หนึ่ง บาทเรื่อยๆ ผมได้ราคา หนึ่ง บาทอะไรมาผมก็จะคอยมาแกะรีวิวให้ทุกท่านได้ดูว่า มีเงิน หนึ่ง บาทเนี่ยเราซื้ออะไรได้บ้าง ในยุคสมัยนี้ที่ของแพง ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ